นนำพันธมิตรรุ่นสอง อดีตสวมาลีรัตน์แก้วกาค่ะพี่น้อง
และคุณศิริชัย ไม้งามครับ
ขออนุญาตทักก่อนจักหน่อยเนาะแล้วเดี๋ยวคุณศิริชัยสิเว้าแล้วดิฉันสิกลับขึ้นมาเว้ากับพี่น้องอีกเทื่อนึง ดีใจหลายๆที่มื้อนี้ได้เหยียบหนองประจักษ์แล้วพี่น้อง เทื่อก่อนดิฉันมาได้แค่นี้ เห็นพี่น้องเขาถึกตีถึกเหยียบต่อหน้าพร้อมกับคุณหลัง วันนี้ มาริรัตน์ลูกอีสานขนานแท้ บอกคือผู้ใดที่แอบอ้างมาอยู่ในหนองประจักษ์แล้วพี่น้องต่อหน้าพ่อแม่พี่น้องทั้งหมดทั่วประเทศอยู่ในที่นี้ ขออนุญาตมอบเวทีกับคุณศิริชัยเดี๋ยวดิฉันสิกลับมาคุยกับพี่น้องต่อค่ะค่ะ
พี่น้องเอ้ย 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 ง่วงอย่างครับพี่น้อง ง่วงอย่างครับ ต้องอยู่กันให้ถึงฟ้าแจ้งครับ ผมเรียนพี่น้องครับว่า ในส่วนของผมและพี่มณีรัตน์ และก็อีกหลายคนคงได้รู้จักนะครับไม่อยากจะเรียกว่าแกนนำชุดสอง วันนี้คุณสาวิตแก้วหวานเลขาธิการสมาพันธ์แรงงานรัฐวิสาหกิจสัมพันธ์ติดธุระนะครับไม่สามารถเดินทางมาได้ พี่สำราญรอดเพชร ก็มีภารกิจนะครับที่ไม่ได้มีโอกาสเดินทางมา แต่ฝากความคิดถึงมาถึงพี่น้องและให้กำลังใจพี่น้อง ชาวอุดรทุกคนพี่น้องจากทั่วประเทศที่ได้เดินทางมา ต้องยอมรับครับว่า วันนี้ ผมเห็นเวทีที่สวย ด้านหลังนะครับ เป็นเวทีที่สวย เป็นที่น่าประทับใจครับและจัดได้ยิ่งใหญ่จริงๆครับให้พวกเราตบมือให้กับพี่น้องพันธมิตรอุดร ไม่ว่าจะเป็นเนื้อหาบนเวทีรูปสีสันสวยงามมากครับ คราวที่แล้ว พี่น้องพันธมิตรอุดรจัด ถูกกลุ่มอันธพาลรื้อเวที แต่วันนี้ยังไงก็รื้อไม่ได้ ผมไม่รู้นะครับไม่เคยมาคราวที่แล้ว เพราะเวทีนี้เป็นเวทีปูน แน่นหนามากเชิญมารื้อถ้าอยากจะมาแต่อย่างน้อย ไม่อยากท้าทาย ภาพที่ออกมามีพี่น้องพันธมิตรจากทั่วประเทศโทรมาเข้ามือถือผมครับ บอกวันนี้เราจัดได้สำเร็จ ถึงแม้พี่น้องจากทั่วประเทศไม่ได้เดินทางมาแต่ขอบคุณ และบอกพี่น้องว่าพอแล้ว เพียงแค่นี้ก็จัดได้แล้ว อย่าไปทับถมเขามากเดี๋ยวเขาจะฮึดสู้ สีแดง ผมเองนะครับมาเนี่ยก็มีโอกาสตามรถขบวน ที่เขาแห่กันนะฮะอยู่แถวๆทางด้านซ้ายมือ ทุกคนคงเห็นครับว่าเป็นรถใช้รถปิกอัพสองแถววิ่งประมาณสักเกือบสามสิบสี่สิบคันครับ แล้วมาก็แดงเถือกเลย อุดรมาน้อยมาก กลายเป็นป้ายสีแดงของสมาคมจีนผมไม่รู้ว่าจัดอะไรครับสีแดงเต็มเมืองเลยตามถนนหนทาง แต่นั่นถึงบอกครับว่าเราเองเป็นการต่อสู้ของพันธมิตรที่ยกระดับ อยากจะสร้างความเข้าใจให้กับพี่น้องประชาชนในกลุ่มที่ยังไม่สามารถเข้าถึงข้อมูลครับ เราต้องให้เวลาและเป็นหน้าที่ของพวกเราทุกคนที่จะต้อง ทำความเข้าใจกับพี่น้องประชาชนพี่น้องร่วมชาติให้เข้าใจการต่อสู้ของพันธมิตรที่ทำเพื่อชาติศาสนาและพระมหากษัตริย์ มีผู้อภิปรายมากผมคงไม่รบกวนวันนี้มาจริงๆครับพี่น้อง ตั้งใจอยากจะมาให้กำลังใจพี่น้องพันธมิตรอุดรครับ เมื่อมา ก็ชื่นใจ และเห็นความสำเร็จของพี่น้องอุดร ทุกคนครับรู้ว่าจัดงานวันนี้ใช้เวลาและถูกกดดันอย่างหนัก แต่ทุกคนได้จัดงานอย่างยิ่งใหญ่ จัดงานประทับใจกับพี่น้องทั่วประเทศที่ท่านได้ต้อนรับพี่น้องพันธมิตรทั่วประเทศอย่างสมเกียรติในฐานะเจ้าบ้านที่ดีที่เราต้องขอคารวะครับ ไม่มีอะไรขาดตกบกพร่องเลย นี่แหละครับ คือสิ่งที่เราเองได้กระทำ อย่างต่อเนื่องพี่น้องอุดรเองก็ลงไปต่อสู้กับพันธมิตรในการชุมนุมถึงหนึ่งร้อยเก้าสิบสามวัน ทุกคนที่เดินทางมาเหนื่อยยากครับ บางคนมาจากสตูล บางคนมาจากนครภาคใต้นี่เยอะมากได้เจอกันและมาจากจังหวัดต่างๆทั่วเลยครับภาคเหนือก็มาจากเชียงรายแม่สายเหนือสุดจนถึงใต้สุด ตะวันออกจนถึงตราดตะวันตกจนถึงเมืองกาญ นี่คือน้ำใจครับ ไม่ว่าจะจัดตรงไหนวันนี้พี่น้องเรามาร่วมกันแต่เราอยากจะยกระดับการต่อสู้ของพันธมิตรไม่ว่าจะรูปแบบอะไรเพื่อที่จะสร้างการเมือง ของไทยให้มีคุณภาพครับ และผมเชื่อว่านี่คือจุดเริ่มต้นที่พวกเราได้เสียสละ ครับ ก็คงขอขอบคุณนะครับเพราะมีผู้อภิปรายเยอะดนตรียังอีกมากเลยครับ ถ้าใช้เวลาเราคง คุยกันเนื้อหามากแต่พบกันตลอดจากทาง เอ เอส ที วี เรื่องการแปรรูป เรื่องบทบาทของคนรัฐวิสาหกิจ ปัญหาคนว่างงานวันนี้มากจริงๆครับ นี่คือสิ่งที่เลขาธิการสาวิตต้องดูแลช่วยเหลือแรงงานภาคเอกชนครับ ถึงไม่มีโอกาสมา ผมเองนั้น เมื่อสักครู่ได้รับมอบเงินนะครับ จากยิ้มสยาม พันธมิตรอุดรธานี ได้มอบเงินผ่านผมนะครับให้กับ เอ เอส ที วี เพื่อเป็นทุน ในการสร้างทีวีสาธารณะเพื่อประชาชน ห้าพัน บาทตบมือด้วยครับขอบคุณนะครับยิ้มสยาม ผ่านมาด้านข้างเวทีมอบให้เรียบร้อย ก็หวังว่า คงจะมีโอกาสมาเยี่ยมพี่น้องอีสานในอีกหลายจังหวัด ที่เรากำลังเปิดพื้นที่ และเราจะต่อสู้นะครับไม่ว่าจะเป็นหนองคายจังหวัดต่างๆอย่างมากมาย และคงมีโอกาสมาเยี่ยมกันต้องขอขอบคุณนะครับขอให้พี่น้องโชคดีและต่อสู้บนความถูกต้องของบ้านเมืองขอบคุณครับสวัสดีครับ